กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา เล่น ในเซิร์ฟเวอร์ของผมเองนะครับผมเป็นคนสร้างนะครับ นี่ครับ คนที่ สร้างพวกนี้ทั้งหมดนะครับ นี่ นี่ครับ ผลงานครับ ที่เขาสร้าง มันอลังการงานสร้างมาเลยครับ ยอด ยูฮู ตรงนี้ก็จะเป็นเหล่าแอดมิน โอ พี ทั้งหลายนะครับผม นี่ครับ นี่คนนี้คนสร้างนะครับ นี่คนทำ ทำพวกคำสั่งนะครับ อันนี้ผมเอง ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรเหมือนกันนะครับ นี่ก็ ใครวะ ลืม ช่างมันเถอะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวาร์ปนะครับผม ยังทำไม่เสร็จเลย ใครอยากจะเข้าเซิร์ฟนี้ก็เข้าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ใครอยากช่วยก็ มาบอกผมนะครับ เดี๋ยวให้ โอ พี เอ็ดมิน เอ็ดมินใจดี แจก โอ พี เอ้ย พูดผิด แจก โอ พี เออ อันนี้ก็ มาสร้างบ้านกันเล่นกันได้ครับ บ้านผมก็จะอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูบ้านผม แบบเขียวอือ นี่ครับ มันจะมีป้ายบอกอย่างนี้ เราจะมีตรงนี้ มีสอนชี้ โอ้ย ขึ้นไม่ได้ นี่ครับบ้านผม เป็นอะไรที่สุดยอด ฮ่าฮ่า เต็มไปด้วย ธรรมชาติอันที่เป็นสีเขียว นี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ สวัสดีนาย นายขึ้นไปทำไมเหรอ เราไปดูบ้านอีกหลังกัน นี่ครับ มีสามหลัง นี่ครับ นี่ครับ ก็ หรูมากนะครับผม เต็มด้วยสีขาว บินเอาดีกว่า ไปแล้วเรากลับกัน นี่ครับ โอ้หุ่น นี่ตัวจริงอยู่นี่ มาเซลฟี่หน่อย โอเค ก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับ การรีวิวเซิร์ฟของผมนะครับ ใครอยากเล่นก็เข้ามาได้นะครับ ใครอยากช่วยก็บอกนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ คลิปหน้า